เพื่อนๆรู้ไหมว่า หินที่เราเห็นบนพื้นดินไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนกันหมดนะ วันนี้เรามารู้จัก 3 พื้นหินกัน เริ่มจาก หินอัคนี เกิดจากแมกมาร้อนๆในท้องโลก พอแมกมาเย็นตัวลง ก็กลายเป็นหินแข็ง เช่น หินแกรนิต หรือหินพัมมิส ต่อไปคือ หินตะกอน เกิดจากเศษหิน ดิน ทราย ที่ถูกน้ำ ลม หรือแม่น้ำพัดพามา แล้วทับถมกันเป็นชั้นๆ นานหลายล้านปี ตัวอย่างเช่น หินทราย หรือหินดินดาน สุดท้ายคือ หินแปร เกิดจากหินอัคนี หรือหินตะกอน ถูกแรงกด แรงดัน และความร้อนสูง จนเปลี่ยนรูปร่างและเนื้อใน กลายเป็นหินใหม่ เช่น หินอ่อน หรือหินชนวน จำไว้ให้ดีนะ หินอัคนี เกิดจากแมกมา หินตะกอน เกิดจากการทับถม หินแปร เกิดจากแรงดันและความร้อน หินแต่ละชนิดมีที่มาไม่เหมือนกัน แต่น่าสนใจเหมือนกันทุกก้อนเลย